สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่ paint กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นสกุชชี่คิตตี้โดนัทนะคะ จากร้านเซย่าช็อปนะคะ แต่ว่าแปลกมากเลยค่ะมาเป็นแบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมด 3 อันเลย เพราะฉะนั้นพี่ภาก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีกล่องเอาไว้ให้ใส่ตอนทำเสร็จแล้วหรือเปล่าหรือยังไงเนาะถ้ายังไงเรามาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ
We know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives.
ของในชุดนะคะจะมีสกุชชี่คิตตี้นะคะมาทั้งหมด 3 อันนะคะ มีถ้วยกับไม้ไอติมด้วยนะคะ อย่างละ 3 อันเหมือนกันค่ะ มีสีนะคะมาให้ 5 สีค่ะ แถมสีขาวมาอีกอันเป็น 6 นะคะ มีสีเหลือง สีแดง สีชมพู สีช็อกโกแลตแล้วก็สีฟ้านะคะ มี sprinkle rainbow ให้ 3 ถุงนะคะ นี่เลย มี tag ให้ด้วยนะคะ 3 อันค่ะ แล้วก็มีพวงกุญแจให้ด้วยนะคะไม่ใช่สีที่ห้อยนะคะ ที่ห้อย 3 อันเหมือนกันค่ะ เป็นสีทองเนาะก็อุปกรณ์ครบมากๆเลยค่ะ แถมกล่องคิตตี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในกล่องเพื่อจะเก็บไว้ได้นานๆอีกทีหนึ่งเนาะโอเค เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราขอดูสกุชชี่ตอนที่ยังไม่บีบหน่อยเนาะเป็นแบบนี้นะคะ ลองบีบก่อนนะคะ ค่อนข้างนุ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ เราต้องเพ้นก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ห่วงตรงนี้ได้เนาะ วันนี้เราจะเพ้นทั้งหมด 3 อันเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนบ้าง เราค่อยๆทำไปทีละอันก่อนเลยเนาะ เริ่มจากอันแรกแล้วก็อัน2แล้วก็อัน3นะคะ เริ่มเลยนะคะ เราจะใช้สีชมพูเข้มหรือว่าสีแดงนั่นเองเนาะ แต่ว่าพี่ภาคิดว่าแดงไม่ค่อยมากนะคะ สีออกแดงพาสเทลพาสเทลหน่อยนะคะ ใส่จุกลงไปนะคะ เราก็จะบีบกั้นกลางนะคะ ตรงนี้ไว้นะคะ เริ่มบีบจากตรงนี้ก่อน
The Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin.
อันต่อไปนะคะเราจะใช้สีอะคริลิกนะคะ ทาสีแดงนะคะ เราจะทาสีแดงที่โบทั้ง2อันเลยนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งจะทาขอบสีแดงนะคะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you The Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin
ได้แล้วนะคะ อันนี้เราจะทาขอบหนาหน่อยนะคะ เพราะเวลามองแบบนี้ถึงจะเห็นด้านข้างเนาะ พี่พาลองทาแค่ริมขอบๆอย่างเงี้ย จะมองไม่เห็นด้านข้างแบบนี้สวยไหม แค่นี้สวยแล้วเนาะ นี่ค่ะ ใช้โบแดง2อันเลยนะ อีกอันนึงน่าจะใกล้แห้งแล้วนะ ยังแห้งไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ใกล้แห้งแล้ว เขาจะเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าแห้งแล้วเนาะ เราจะทาด้านบนเนี่ยค่ะ เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราทาทั่วๆแบบนี้เลยเนาะ
The Muffin Man, the Muffin Man. Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ก็ได้แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะทายากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอนเข้าซอกเนี่ยค่ะ จะทายากนิดนึงเนาะ เราก็จะทาด้านบนนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตรงโบนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin.
ได้แล้วนะคะ เราก็จะโรย sprinkle แค่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา sprinkle rainbow ของเรามากันเลย นี่ได้แล้ว สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะรอให้เขาแห้งนะคะ ส่วนตรงโบนะคะ เราจะทาโบตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอให้แห้งก่อนค่อยทาโบนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะจับและเลอะมากไปกว่านี้นะคะ อันนี้ทิ้งไว้นะคะ เราไปทำอีก2อันต่อกันเลยค่ะ สีชมพูอ่อนนะคะ ทั่วทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีอย่างอื่นนะคะ ทาสีชมพูเลยเนาะ
Do you know the Muffin Man, the
อันต่อไปนะคะ อันนี้นะ เราจะทาพื้นตรงนี้เป็นสีขาวล้วนเหมือนกันนะคะ ใช้สีอะคริลิกก็ได้ค่ะ ถ้าสีที่ให้มาไม่พอเนาะ
The Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Who lives on Drury Lane?
ค่ะตอนนี้นะคะสีขาวเราก็รอให้แห้งได้นะคะแต่สีชมพูนี่รอให้แห้งไม่ได้นะคะเพราะเราจะโรยกากเพชรกันค่ะเป็นกากเพชรหัวใจนะคะเดี๋ยวพี่ภาเอาให้ดู นี่เป็นกากเพชรหัวใจแบบนี้นะคะเราจะโรยกันแบบฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมากมายเลยนะเราก็หาอะไรมาลองอีกนิดนึงเราก็โรยไปเลยนะคะตามความรู้สึกค่ะโรยให้มันเป็นแวบๆแวมๆแค่นั้นเอง สวยเนาะ นี่เห็นชัดไหมคะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the
โอเคอันนี้ก็แห้งแล้วนะคะเราก็จะเพ้นเป็นรูปหัวใจกันค่ะรูปหัวใจเนาะวาดไม่ยากนะคะวาดโค้งไปด้านนี้ <laughs> แล้วก็โค้งไปด้านนี้ค่ะเราก็ทำให้เขาเข้มๆนิดนึงโดยการที่ลงอีกชั้นหนึ่งประมาณนั้นนะคะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ได้แล้วเราก็รอให้เขาแห้งอีกทีนึงนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมค่ะเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูเลยค่ะ ค่ะเวลาเราใส่นะเราก็เอาพวงกุญแจมาใกล้ๆห่วงนะคะแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันค่อยๆช่วยเขาใส่เข้าไปค่ะเพราะว่าค่อนข้างจะใส่ยากแต่ว่าใส่ได้นะ นี่ค่ะเขาก็จะมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วง่ายมากๆเลยถ้าใช้ไม้จิ้มฟันช่วยนะคะก็ใส่แท็กก็ดูมีมาตรฐานแล้วก็สวยงามดีนะคะแกะลอกออกมาแบบนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะเราก็ใส่เข้าไปในห่วงค่ะ เราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเอาตรงกลางนะคะที่เป็นแบบนี้ ไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็ติดซ้ายขวาให้เท่ากันค่ะด้านซ้ายกับด้านขวาให้เท่ากันแล้วกดลงไปเลยนะคะจะเป็นแบบนี้เลยเป็นสติกเกอร์ไปเลยนะสามารถเขียนชื่อผู้รับได้นะ เหมาะกับเป็นของขวัญให้เพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในแบบไปห้อยกระเป๋า ในวันเกิดหรือว่าวันสำคัญอะไรก็ได้เลยนะคะได้ทั้งหมด3ชิ้นแบบนี้คุ้มมากๆแล้วก็สวยงามพระราม8มากๆใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือโบอันนี้อันเดียวนะเราจะใช้ซอสสีน้ำตาล
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin
พอเราทาสีช็อกโกแลตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สีฟ้านะคะทำเป็นตารางค่ะ เหมือนเป็นวอฟเฟอร์นะคะ โดยการที่ลากไปยาวๆอย่างนี้ แล้วก็ลากกลับ <laughs> พูดเหมือนง่าย เอาทีละตารางก่อนแล้วกันเนาะ เอาฝั่งนี้ก่อน เคยทำไหม ไม่เคยทำ จัดไปพร้อมกัน อย่าให้เสีย มันเหมือนจะเป็นฟองๆ โอเค โอเค เป็นเส้นละ โอเค เยี่ยม
The Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบีบกันเลยนะคะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูล้วน โรยด้วย glitter รูปหัวใจนะคะ โบสีแดงนะคะ อลังการงานสร้างมากๆค่ะ ข้างหลังไม่ได้ไปทำอะไรนะคะ ข้างหลังเป็นสีขนมแบบนั้นเลยนะ มีแท็กให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มบีบเลยค่ะ slow มากเลยนะคะ นุ่ม slow สุดๆ แล้วก็กากเพชรวุ้งวิงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราลองมาดูด้านหลังบ้างนะคะ ก็ slow เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูอีกอันค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของรูปหัวใจนะคะ <laughs> เป็นตัวแทนของความรักนะคะ ก็จะเป็นขอบสีแดงนะคะ ขอบชีสแดง ขอบสตรอเบอรี่นะคะ สอดไส้ด้วยรูปหัวใจสีแดงนะคะ โบแดงค่ะ เห็นโบแดงแสดงในใจ เห็นยามไหน <laughs> ร้องยังไง <laughs> ร้องได้นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย โอเค อีกด้านหนึ่งเป็นสีขนมนะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรเหมือนกันค่ะ สวยหน้าเดียว <laughs> สวยอยู่แล้วค่ะ ถึงจะเป็นข้างหลังไม่ต้องทำก็เลิศหรู perfect นะคะ ข้างหลังออกจากเรียบหน่อยนะคะ ข้างหน้าจะแบบเละๆนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นตัวแทนของเซย่าช็อปนั่นเองนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำทะเลสีฟ้านะคะ เป็นข้างบนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เกาะกับขนมปังนะคะ โรยด้วย sprinkle rainbow ค่ะ ตามด้วยโบวัฟเฟอร์เฟอร์ช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีเดียวกัน ตกแต่งด้วยสีฟ้านะคะ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราลองบีบเลยนะคะ นุ่ม slow ค่ะ ยูนุ่ม slow สุดๆเลยนะคะ ข้างบนโบยังไม่ค่อยแห้งแอบนิดนึงยังไม่แห้งก็เลยยังไม่ได้บีบให้ดู ตรงนี้นี่บีบ slow มากคือ sprinkle rainbow ไม่ร่วงนะ อาจจะมีร่วงนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่ร่วงค่ะตอนนี้ไม่ร่วงมีแต่กากเพชรหัวใจเจ๊นั่นแหละฟุ้งฟิ้งอยู่คนเดียว โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆคนไหนสนใจลองหาซื้อได้ที่เซย่าช็อปนะคะที่เก่าที่เดิมของเรานะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าเพิ่งไปกล่องสวยมากเลย Hello Kitty นะคะหูกล่องสวยอลังการเพราะฉะนั้นเราจะมาลองจัดใส่กล่องดูนะคะว่าเวลาแพ็กเกจที่อยู่ในกล่องแล้วจะเป็นยังไงดูสิ โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ดูนะ เราก็สามารถที่จะมีกล่องเก็บแล้วขาดอันนึง <laughs> ขาดอันนึงนะเราควรจะไปซื้อเพิ่มนะคะเราก็ใส่กล่องเข้าไปเลยค่ะ ปิดนะคะโอ้ my god สวยมากๆเลยค่ะอยู่ในกล่องแล้วเขายิ่งน่ารักใหญ่เลยนะดูแพงอ่ะดูมีคุณค่ามากเลยนะคะเอาไปให้ใครใครก็แบบโหเธอทำให้ฉันหรอทำไมสวยจังอะไรอย่างนี้เนาะโอเคเรียบร้อยจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วนะงั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตาม Papapha ในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ภาก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะก็ฝากติดตาม Papapha กดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยเนาะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ภาทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะไปเลยค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ